One News ตรงไปตรงมา
มาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันนะครับ ตำรวจและทหารหน่วยปราบปรามพิเศษจังหวัดฉะเชิงเทราได้ปฏิบัติการไล่ล่าเอเย่นค้ายาเสพติดในพื้นที่บางน้ำเปรี้ยว รับสารภาพครับว่าสั่งยาบ้ามาจากผู้ต้องขังแดน หก ที่เรือนจำกลางคลองเปรม ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
รอเรารอก่อนดีกว่ารอก่อนดีกว่าให้มันเข้าบ้าน
เบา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 
หมูเบาเบาอยู่นี่ดันเร็วดันเร็ว
เอามากี่เม็ด
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบเมตร
ชุดปราบปรามยาเสพติดจังหวัดฉะเชิงเทราให้นายสมภพชื่นจิตผู้ต้องหาในคดีค้ายาเสพติดแจ้งกับเอเย่นค้ายาบ้าว่ากำลังไปรับของโดยทำทีเหมือนว่ากำลังขี่จักรยานยนต์เพื่อให้ปลายสายตายใจ ไม่นานเจ้าหน้าที่ก็พบรถเก๋งมิซูมิชิมิลาดสีฟ้าทะเบียนกไก่ชชิงห้าสามห้าหนึ่งฉะเชิงเทราเปิดไฟกระพริบอยู่ริมถนนสุวินทวงศ์หมู่สิบหกตำบลคลองเนื่องเขตอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อไปถึงเอเย่นค้ายาบ้าไหวตัวทันขับรถหนีไป เจ้าหน้าที่จึงตามจนพบและติดตามไปติดๆกระทั่งเลี้ยวหลบเข้าไปในซอยศาลาแดงซอยเก้าริมคลองหลวงแพ่ง
ลงลง ลง ลงไปดันไปดันไปลงเบาๆใจเย็น ลงลงดันพี่หมูดันดันไปดันไปดันไป เฮ้ย ถอยถอยถอย
ตำรวจขับรถไล่ล่าตามไปติดๆจนกระทั่งจนมุมอยู่ใต้ต้นมะม่วงจึงตรงเข้าไปควบคุมตัวเอาไว้ได้
เฮ้ยไอซีไอออกมา เฮ้ย มึงออกไป
นายอนุชิตกูลประสูติหรือต้นคลองหลวงแพ่งอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีอยู่บ้านเลขที่ สามสิบสามทับสี่ หมู่ สิบสาม ตำบลศาลาแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราคือเอเย่นยาบ้าที่ตำรวจไล่ติดตามมามีแฟนสาวนั่งมาอยู่ในรถด้วยตรวจค้นภายในรถพบยาบ้าหนึ่งร้อยยี่สิบเม็ดให้การรับสารภาพว่ารับมาจากผู้ต้องขังยาเสพติดในแดนหกเรือนจำกลางคลองเปรม
ที่ที่นนท์กับที่
ครั้งละสองลูก
รามรามคำแหงร้อยสิบสอง
มันคิดตกลูกเท่าไหร่
แสนสามครับ
แสนสาม เคลียร์ตังเป็นยังไงเคลียร์ตัง
โอนครับ
โอน ชุดที่เอามาล่าสุดที่ว่ายังค้างอยู่ที่เหลือตอนนี้เหลือกี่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 เม็ดนะ เหลือมากกว่า
ครับมัดกับสามถุง
มัดกับสามถุงชุดนี้เคลียร์ตังบ้างยัง
เคลียร์ไปแล้วครับ
เคลียร์หมดแล้ว
เคลียร์ไปมั่งแล้วแล้วก็เหลือรอเก็บตังค์ที่
จากนั้นจึงนำตัวเข้าค้นห้องพักพบยาบ้าอีก สองพันสามร้อยแปดสิบ เม็ดจึงยึดไว้เป็นหลักฐาน การปฏิบัติการครั้งนี้ขยายผลมาจากการจับกุมนายสมภพชื่นจิต กับนายจักรพันธ์อาสาขันเครือข่ายยาเสพติดในจังหวัดฉะเชิงเทรา
One News ตรงไปตรงมา